สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เช้านี้ ทีมงานมดกินปลาพาออกไปตกปลาที่ บ่อดินนะฮะจังหวัดสระบุรีนะครับ อากาศดีมากเลยครับ หมอกเต็มเลย ตอนนี้ก็อยู่ กำลัง จะเข้าไปที่บ่อนะฮะ เดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศกันนะครับ เพราะว่า มีเวลาแค่ไม่เกิน 11 โมงครับ รอชมกันนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้านะครับโอ้โหหมอก จัดเลยลงจัดเลยอากาศเย็นสบายมาก นี่นะครับ ตอนนี้ ถึงบ่อก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มากันสามท่านนะฮะ มีนักกิจนาอาร์ตนะครับ ตอนนี้ลงไป 3 4 5 6 7 8 9 10 คันนะครับ มีนาอาร์ตนั่งสปิวอยู่ทางนู้น ก็เพิ่งได้ปลากระมังไปตัวหนึ่ง แล้วก็ปลานิลเล็กไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ฮะ รอชมผลงานกันนะครับ เดี๋ยว ได้ปลาไงเดี๋ยวถ่ายให้ชมดูกันเรื่อยๆนะครับ บ่อนี้ใหญ่มากครับ เป็นบ่อดิน น้ำใสมาก นี่ครับ นี้ นาอาร์ตนั่งสปิวอยู่นะครับ ก็สปิวก็ มีกินปลาเล็กมั่งปลานิลยังไม่เข้านะฮะ เป็นไงครับ
เงียบเงียบ
รอชมกันนะครับผม ตอนนี้ก็ 7:14 น.นี่นะครับ
น้ำน่าเล่น
ใส น้ำใสมาก
นู่นน่ะ
แต้มแรกครับสปิวปลาช่อนนะครับโอ้โห
เต็มคำอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วยครับ
พอ
สุดยอดครับ
อายเขา
โอ้ไม่อายหรอกพี่ ปลาช่อน
มันผิดแนวสปิว
นี่นะฮะน้าช้างมาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปแล้วประมาณ 15 นาที ใช้3คันนะครับ เป็นไงครับวันนี้ กี่โลครับวันนี้หวังกี่โลครับ
ยังไม่หวัง
เนี่ยติดตามชมกันนะครับรอดูเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับไม่มีลมเลย ร้อนมาก เดี๋ยวไปดูสปิวนะครับ ปิวนี่สับตีนแตกเลยครับ
เหตุการณ์ปกติครับ
วันนี้อากาศไม่ดี ร้อน มาแล้วนะครับปลานิลใหญ่อ่าง
เออ มันทู่ๆจริงว่ะ
นี่แหละ
ทู่วะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
นี่นะครับ
ปากอ่ะ
เออปลานิลมันทรงเออแปลก
ตัวใหญ่ตัวแรกนะครับเช้านี้
ทู่ปากมันบูบู
ๆเออมัน ทรงมันแปลก ขำดีว่าคางมันนะ
เป็นทุกตัวเลย
ไม่หรอก
มันเป็นฝูงมัน